กลับมาสนุกกับบรรดาคุณพ่อกันต่อดีกว่านะฮะเมื่อกี้อาจารย์ลิงบอกว่าเป็นเรื่องดีๆผ่านไปแล้วนะฮะ
ครับผมมันจะดีหรือร้ายเราไม่อยากจะพูดเลยมันพูดแล้วมันจะ
ไม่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 มามามาเปิดศึกข้อที่
สองราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์ซวยเพราะบุตรบริวาร
นี้มันเซ็งเข้าใจไหมแต่ว่าฉันไม่ถึงกับโกรธ แบบว่ามัน
ตอบว่าราศี ราศีมังกรค่ะเป็นพี่บาสนะคะเป็นพี่บาสนะคะเพราะว่า
เพราะว่าใช่มีบริวารเพราะว่าคนที่มีบริวารเยอะเนี่ยมันมีความหลากหลายของคนใช่ไหมครับมันก็อาจจะแบบว่าเออไอ้นู่นไปสร้างเรื่องไอ้นี่ไปสร้างเรื่องและยิ่งเป็นค่ายมวยเนี่ยบางครั้งคนมันมีวิชาอาจจะไปทำอะไรแบบให้แบบขึ้นลงขึ้นศาลได้
นักมวยเขาไม่ต่อยคนข้างนอก
เออ
เขาจะต่อยคนกล่าวหาเลยก่อน
พี่โอตอบว่าราศี ราศีสิงห์ค่ะเป็นพี่ฟอร์ดอยู่ข้างหลังนี่เอง
ครับ ทำไมทำไมทำไม
ทำไมเหรอก็หลับตาเล่านิ้วจิ้มมึง
อ๋อ
ก็ไปโดนฟอร์ดพอดี
เออโอเคก็เลยตอบก็เลยตอบตามนั้นขอบคุณมากพี่พี่เลียวพูดตอบว่าราศี ราศีธนูค่ะ
ธนูนะครับ
เพราะว่า
คือนครทำงานเยอะเกี่ยวข้องกับคนเยอะ พุทธไม่ได้หมายถึงลูกนะหมายถึงบริวารที่เขาจะต้องร่วมงานด้วยเนี่ย
อาจจะลูก
อาจจะนำพาเรื่องให้มันมี <laughs> นี่ก็ชักใบให้เรือเสียตลอด
มาพี่พีทบ้างดีกว่าค่ะพี่พีทตอบว่าราศี ราศีเมถุนค่ะเป็นตัวเองไม่อยากว่าใครนี่
ก็คือ ในขณะที่งานมันยุ่งเนี่ยมันมี หลายหน่วยหลายแผนก ก็มีปัญหาเกิดขึ้นทุกที่แต่เราก็คือเราต้องแก้ปัญหาทุกที่
พี่สำรักค่ะพี่สำรักตอบว่าราศีธนูค่ะค่ะ
จริงๆมองสองคนกับพี่พีทเนี่ยเพราะว่าเกี่ยวกับรถลูกน้องเยอะแยะ
ครับผม
เรามองไปเจอ
นคร
เข้าธนู
พี่พีทออก
ธนูเนี่ยแกทำงานเยอะใช่ไหม แล้วบริวารเขาเยอะเดินไปคนนู้นคนฟันยิ่งเหยินไปโฉกปากเขาเข้า ก็มีเรื่อง
เดี๋ยวพูดฮา
พี่หมูครับพี่หมูตอบว่าราศีพฤษภค่ะตัวเอง
ทำไมอ่ะพี่หมู
ทำไมอ่ะ
จริงๆก็ไม่เกี่ยวกับลูกนะแต่เกี่ยวกับบริวารมากกว่านะฮะ เออชีวิตคนอื่นไม่รู้อ่ะแต่ชีวิตตัวเองเนี่ยรู้ก็เลยไม่กล้าเดาคนอื่น ก็ ต่อเติมบ้านอยู่ก็มีเรื่องลูกน้องบริวารนะฮะที่ไม่ส่งมอบงาน
บ้านอันนี้บ้านที่หนึ่งบ้านที่สองหรือบ้านที่สามเนี่ย
บ้านใหญ่
อ๋อบ้าน
บ้านใหญ่ บ้านใหญ่แล้วก็เป็นบ้านใหม่
อ๋อบ้านใหม่
บ้านเดียวด้วยนะแกฉันจะบอกให้พี่ปุ๊ตอบว่ารา
ศี
ราศีเมษค่ะพี่บอลค่ะ
คือคุณบอลเนี่ยบริวารเยอะมากเขาเปิดบริษัทใหญ่มากนะฮะ
เขาทำอะไรฮะ
เชิดสิงโต เชิดสิงโต
อย่าลืมนึกถึงข้อนี้ไป
คือยังอยู่นะเปิดเชิดสิงโตเปิดคณะตลกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาดูแลคนเยอะมากบริวารเยอะไม่ไม่ได้หมายถึงลูกนะ
ใช่
แล้วสิงโตเนี่ยคิดดูสิฮะเวลาไปเชิดเนี่ยปีนขึ้นไปชั้นสองมั่งอะไรต่างๆนานามั่ง
เขาเรียกต่อตัวไม่ใช่ปีไอ้ปีพวกขโมยของ
ผมกำลังจะบอกว่าจะปีนไปขโมยของเขาเลยนะ
แล้วเปิดสิงโตว่ะนั่นแหละเมื่อก่อนตัวยอดจะใช้เด็กเดิน
นำพา
ตอนนี้ใช้ลูกสาวแล้ว
อ้าวเหรอทำไมฮะ
อยู่ยอดเลยไม่ใส่กางเกงด้วยยืนเด่นเป็นสง่า ว่างแล้ว
พี่ปูล่ะแล้วพี่ปูอ่ะลูกๆหลานๆลูกน้องอ่ะ
ลูกตอนนี้ก็ทำงานแล้วก็เป็นเอ่อภาคหนังอยู่ด้วยคนหนึ่งแล้วก็ เอ่อแสดงละครเป็นพิธีกรอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆตามช่องเคเบิลต่าง
พี่บอลครับ พี่บอลครับ
คือผมก็ตอนแรกก็มองเป็นตัวเองนะแต่ผมคิดว่า ไม่น่าจะใช่ แต่เมื่อกี้พอถามพี่โจโจ้พี่โจโจ้บอกว่าเขาทำเกี่ยวกับเอ่อทัวร์ แล้วตอนนี้ทัวร์กำลังมีปัญหา นี่
ราศีกรกฎค่ะตอบว่าเป็นพี่โจโจ้
ครับผม
เปิดเลย
ราศี ราศี เมถุนค่ะ รู้แล้ว
พี่ผิว
พี่ผิว
พี่พีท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 ทำไมถึงเป็นพี่พีท
ลูกน้องเยอะ
ใช่
เฉพาะแค่ขับรถก็ปวดหัวอยู่แล้ว
ยากยาก
ทุกคนไม่ได้เก่งมาเลย ต้องมาเรียนกับพี่เขาอย่างเงี้ยอ่าบางคนสอนไปก็ดี บางคนสอนไปก็ไม่ดี โดยเฉพาะลูกน้องจะต้องดูแลนู่นดูแลนี่ พูดก็ฟังบางทีก็ไม่ฟัง
โอ้โห
คนเราเหนื่อยมันก็จะเครียดขึ้นมากๆ
โอ้รู้จริงเลย
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับ
อ่าหัวอกของพี่อะน่าจะลำบาก แต่พี่อยู่ได้สบายเพราะพี่เป็นคนดีครับ
นี่ พี่ฤทธิ์ค่ะพี่ฤทธิ์ตอบว่า
นี่พี่บอลเลย เพราะพี่บอลเขาก็อย่างที่บอกงานเขาเยอะ
จ้ะ
แล้วก็มีเอ่อไม่ว่าจะชื่อสิงโต
ลิเก
ลิเกก็มี
คณะตลก
ใช่คณะตลกด้วย
ตลกเขาตลกมากเลยนะ
ใช่ฮะ
เป็นทีมคณะตลกที่ไปแล้วแบบว่าคุ้มค่าเงินมากอะ
จริงเหรอ
จริง
ตอนนี้มีมีมีตั๊กบริบูรณ์อีกคนนึงครับ
ๆ เล่น
จริงเหรอ
ถูกต้องแล้วก็มีค่อมชวนชื่นครับ
ฉันฉลองสิบปีจ้างไปเล่นของฉันหน่อยสิ
ไปได้เลย
ไปให้ฟรีเลย ไปให้ฟรีตอนนี้
พูดเฮ้ยพูดแล้วนะ
พูดแล้วเอาคืนมาเลยนี่ตายนะ
ถ้าผมไม่ไปให้ฟรีผมเก็บตังค์นะ ขอให้บ้านผมขาย
อ้าว
ขายด้วยกันเนอะ
ปากเสีย
เล่นที่ไหนมั่งเอ๊ะรับงานยังไง
อีเวนต์ครับ
ตลกเนี่ยมันอย่างนี้นะ
ยังไงยังไง
ถ้าเล่นฮาเนี่ย เราจะเดินยิ้มแย้มเดินผ่าคนดูออกไปเลย แต่ถ้าเล่นไม่ฮาเหงื่อแตกเนี่ยออกหลังเวทีขึ้นรถสตาร์ทแล้วเหยียบมิดเลย อันนี้มาเล่นกันแล้ว มันเดินแบบสง่าแบบเผยมันฮาจริง
เอามาเพราะฉะนั้นตอบว่า ราศี เมษค่ะเป็นคุณบอลค่ะขอบคุณมากครับ ป๋าฟอร์ดป๋าฟอร์ดป๋าจ๋าป๋าว่า ราศี ราศีสิงห์ค่ะตัวเองทำไมเรามีลูกน้องเยอะใช่ไหม
ตามตามพี่โอครับก็จริงๆแล้วก็คือ ช่วงนี้มันมันทำหลายอย่างด้วยนะครับรวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นงานดนตรีหรืองาน พวกร้านอาหารที่เพิ่งเปิดหรืออะไรพวกนี้
ร้านอาหารชื่ออะไรนะ
ชื่อร้านกิวกิวเต้ feat ฟอร์ด featuring ครับฟอร์ดแล้วก็อยู่ตรง
กิวกิวเต้เหรอ
ใช่ครับ
อร่อยมาก
ครับ
ไปมาแล้ว
กิวกิวเต้อร่อยมาก
ครับ
จริงๆฮะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่แจ้งวัฒนะสิบสี่ครับ
แถวนี้เอง
โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ใช่ครับ
กินแล้วเข้าโรงพยาบาลเลย
อยู่ในซอยโรงพยาบาลไม่ได้บอกให้เข้าโรงพยาบาล
เดือนสองเดือนที่ผ่านมันโอ้โห ปัญหาสารพัดเลยครับพี่ทั้งเรื่องของคนทั้งเรื่องของเรื่องระบบอะไร
ร้านอาหาร
ทุกอย่างใช่
ใช่เพราะว่าเรื่องร้านอาหารเนี่ยสำคัญที่สุดคือเรื่องครัว
นี่ครับ
ถ้า
เจ๊งมากี่ร้านพูดให้เขาฟังไป
เปิดมาแล้วสามสิบเจ๊งไปแล้วยี่สิบเก้า
แล้วอีกร้านหนึ่งอ่ะ
ฮะ
แล้วอีกร้านหนึ่งอ่ะ
อีกร้านไฟไหม้ไป
อันนี้นึกว่าตลกไม่ไม่นี่นึกว่าเรื่องแบบว่าเล่าตลกไฟไหม้จริงๆมองเห็นวิวมองเห็นทุ่งนาวิวพระธาตุดอยสุเทพ
จริง
ไอ้พี่โอร้านไปเลยไฟไหม้ นึกว่าคุณเล่นเรื่องจริง
มุกเหรอ
ตอนแรกกำลังขายดี
ขายดีเลย
กำลังขายดีปุ๊บไอ้ไอ้หุ้นส่วนแหมขยายร้านไงไปออกเหล็กออกไปออกมาแม่งหล่นลงมาใส่จากไม่แม่ง
พี่โจโจ้ตอบว่าราศี ราศี
ผมพี่สมรักเออคิดคิดเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
พี่สมรักบอกว่าลูกก็ชอบมวย
จริงเหรอ
ใช่ชอบต่อยมวย
ภูมิใจไหมพี่สมรักลูกเขาชอบเหมือนเรา
ภูมิใจ
อ่ะอาจารย์ลิงฟันธง
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์สวยเพราะบุตรบริวารคือราศี มีคนถูกครับ ราศี ราศี ราศี